บ่าวโคราชมีเมนูเด็ดพี่น้อง เนื้ออบกระป๋องนะครับเนื้ออบกระป๋องด้วยใบไม้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำนะครับ ก่อนอื่นบ่าวโคราชก็มี มีดโบราณหนึ่งมีดโบราณ จับไก่ ทำเองนะพี่น้อง นี่ทำคนบ้านนอกนะพี่น้องต้องทำเองนะพี่น้องนะ ตัดไม้ก่อน ข้าวแข็งดินแข็งพี่น้อง แค่อยู่ ก็ได้อยู่นะ แข็ง ใช้เวลานานนิดนึงพี่น้อง อันอ่อนไป ไม่ได้ไม้แข็งเนาะพี่น้องแข็งดินแข็งไป เดี๋ยวละ พี่น้องเนาะ โอเคเดี๋ยว ต่อจากนั้นพี่น้องเดี๋ยว ผมมักหมูก่อน ก่อนอื่นมักหมูก่อนพี่น้อง ชามติดตัวไว้ เวลาเราไปนาไปไร่พี่น้อง หมู ก้อน ออกมาเวลาเราไปนาไปไร่ ครับเดี๋ยว บ่าวเราจะหมักพี่น้องหมัก ดู ครับเดี๋ยวเริ่มหมักหมูกันพี่น้อง สด มิสเตอร์เอเชียก็จะมี น้ำมันหอย ซอสมะเขือเทศแล้วก็รสดีหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ ซอสพริกนะครับพี่น้องหมัก ครับ หมักเลยเอา เอเชีย ขั้นตอนการทำอาจจะนั่นอยู่แต่ว่าเราได้กินอยู่ในป่าแบบนี้พี่น้องกินแบบสบายๆนะ กินแบบสบายๆไม่เครียด นะครับ โอ้หอมลุ่มเลยพี่น้องมีกระเทียมเลยนะลืมบอกว่ากระเทียมพริกไทยด้วย ครับหอมลุ่มเลยพี่น้องเนาะ ผมจะเอาอันนี้มันดู มีดโบราณนี่มัน เอ็นนะครับพี่น้อง นี่ผมไปไอ้มีดนี่ผมใช้ยางเนี่ยมา งั้นเราดูมุมนี้พี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึง ก็จะเสียบใส่ไม้ลงไปเลย ครับ น้ำนี้น้ำที่ย้อยผมไม่เอาเนาะ เนื้อเราจะหอมหวานอร่อยพี่น้องหอมอร่อยมากเลยสูตรนี้แน่นอน รับการความแซ่บ ตูนิดหน่อยไม่เป็นไรตูนิดหน่อยไม่เป็นไร ครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นมิสเตอร์เอเชียก็ ป๋อง นี่ไว้สำหรับไปเราไป ไล่ไปนาพี่น้อง แล้วเราก็ถมดินข้างๆไว้เลย ให้มันมี ถึงคนที่เข้านิดหน่อยไม่เป็นไรเพราะมันเป็นในป่าพี่น้องไม่ต้องซีเรียสครับ ครับ ยอด ยอดมากยอดมากนะครับ เราจะใช้เวลาไม่นานนะเพราะว่าเราจะใช้แบบสเต็กพี่น้องนะ เราก่ออันนี้ถึงเลยพี่น้อง ถึงเลย นะครับแล้วก็มีกิ่งไม้ใบหญ้าก็ใส่ลงไป ครับ ใส่ลงไปเลย ให้มันสุกพอมาพี่น้อง เนี่ยถ้าเราไปอยู่ในไร่ในดงในป่า เนี่ยอย่างมิสเตอร์แอเชียหรือว่าลุงสันเนี่ยพี่น้องเนี่ย ทำแบบนี้แหละ แต่เราต้องหาวัสดุไปด้วย อยู่เหนือลม ยากเหลือเกิน ต้องเป็นใบพวกนั้น ใบไม้แบบ ใบนี้ลุกยาก ครับก็ปล่อยไฟลุกไปเรื่อยๆพี่น้องเดี๋ยวเรา หาไปเรื่อย ไปเรื่อยๆพี่น้อง ความอร่อยแล้วได้รสชาติแบบธรรมชาติด้วยพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเผาทิ้งไว้ประมาณ15 นาทีพี่น้อง ครับก็ อบไปเรื่อยๆครับพี่น้องแค่ตรงนี้กองนี้ก็น่าจะจบแล้ว นี่ผมก็เอาใบไม้ใส่พี่น้อง รอบที่สอง ใกล้เวลาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวผมเอาใส่ กะมันได้เวลาพอดีพี่น้องถ้าไม่ได้เวลาเนี่ยมัน คือมันจะนั่นเกินไปผมชอบ แบบ กำลังดีกำลังดีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็ดูหน้าตาจะออกมายังไงเดี๋ยวรอไฟมอดครับตอนนี้ รอไฟมอดก่อน ครับไฟเริ่มจะมอดแล้วครับเดี๋ยวรอแป๊บนึง ไฟเริ่มจะมอดแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวรอแป๊บ ผมหาตัดกิ่งไม้แป๊บนึง หลังจากไฟเริ่มมอดแล้วพี่น้องเนาะ ไฟเริ่มมอดผมก็จะเขี่ยไฟออกพี่น้อง ก็ได้เวลาแล้ว สุดยอดขนาดไหน โอ้โหพี่น้อง สุดยอดไหม สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดเลย ครับเดี๋ยว ก่อนอื่นเดี๋ยวลุงสันหรือว่ามิสเตอร์เอเชียนี่ ต้องให้ปู่ย่าตายายก่อนพี่น้อง สุดยอดเลย โอ้โห เดี๋ยว มีนี่มา ยอด โอ้โห ปู่ย่ายายมากินเนี่ย หมูอบป๋องลูกหลานเด้อ ไว้คลิปนี้จงคนดูหลายเด้อปู่ย่ายายมากินที่นี่สบายเด้อน้ำตาล หลังจากนั้นเลย ลูกสาวเราจะกินเลย จ้ะพี่น้อง ทุกกำลังดีเลย นะ โอ้ เดี๋ยวพี่น้องลองทำดูนะครับ ว่า จะอร่อยนะ ครับ สีสันสวยงาม นะ ไม่มีกลิ่นใบมงใบไม้ ไม่มีกลิ่นอะไรทั้งสิ้น มีความหวานอร่อยหอม ในการอบเนื้อเนาะ โอเคครับโอเคนะครับขอบคุณครับที่ชมคลิป อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์กดไลค์ ให้มิสเตอร์เอเชีย กินเดินทุ่งลุงสัน ฉันบ่าวโคราชนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ